โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาผม PKK คนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกเซตไอเทมสำหรับลงศึกชิงจับเวลานั่นเองเนี่ยก็เป็นโหมดปราบเซียนแน่นอนครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกว่าต้องเอาตัวไหนลงนะครับแล้วก็ต้องใส่เซตอะไรบ้างนะครับมา โอเคเล่นคนเดียวนะครับแล้วก็ผมแนะนำว่าเล่นคนเดียวหรือ2คนก็ได้นะครับก็ผมแนะนำครับสำหรับตัวที่จะมาแบกในศึกชิงจับเวลานะครับควรจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะหรือตัวอื่นก็ได้แต่ว่าผมมองว่าศึกชิงจับเวลาเนี่ยมันจะเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะโถมกับศึกชิงจับเวลาธรรมดานะเพราะว่ามันจะมีพวกระเบิดกล่องข้าวคือมันจะมาเขาเรียกว่ามันจะโหดกว่าศึกชิงจับเวลาธรรมดานะครับซึ่งตัวที่จะแก้ทางได้เนี่ยก็คือตัวที่ต้องสามารถเปิดเกจไฟต้นเกมแล้วนะคือต้านฐานะได้ครับมีตัวเดียวนั่นก็คือ โมริรันมารุตัวนี้นะครับก็คือจะไปโกงอยู่ที่ไอเทมประจำตัวอย่างที่ผมบอกไปคลิปก่อนนะครับถามว่าฮอนด้าได้ไหมฮอนด้าเนี่ยได้ครับแต่ว่าโดนโถมนี่ก็ไม่ไหวครับตายหาเหมือนกันครับหรือว่าเป็น อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันอันนี้คือเมื่อไอเทมประจำตัวเกจไฟหมดปุ๊บแล้วเลือดมันก็ลดเองนะครับเพื่อคือ เวลาจะตายปุ๊บเดี๋ยวเกจไฟมันก็หมดไปเองอันนี้เป็นผลของไอเทมประจำตัวนะครับมาก็คือแนะนำครับ ควรจะเอารันมารุมาแบกในตัวศึกชิงจับเวลานะครับก็คือสมมติว่าเพื่อนเอามาปุ๊บเนี่ยเพื่อนจะเอาตัวไหนไปเกาะก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำนะศึกชิงจับเวลาเนี่ยผมแนะนำว่าให้เรามาหาตังค์เท่านั้นครับไม่แนะนำให้มาหาอาวุธนะอาวุธเนี่ยไปเล่นศึกชิงจับเวลาธรรมดาดีกว่าแต่ถามว่าศึกชิงจับเวลาเนี่ยมันได้อาวุธสุดยอดไหมได้นะครับทั้งอาวุธแล้วก็ตัวปลอกแขนขั้นสุดยอดนั่นเองนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้หาในตรงนี้หรอกคือเอามาปั๊มอ่ะถ้าเราต้องการ หาอาวุธไปด้วยแล้วก็หาตังค์ไปด้วยก็แนะนำเอาตัวเกาะไปตัวอื่นถ้าเกิดว่าเราต้องการปั๊มแค่ตังค์ก็แค่รันบรรลุนะครับเนี่ยสองตัวผมเอา2ตัวแล้วกัน เพราะว่าถ้าเอา2ตัวเนี่ยมันจะ ผ่านง่ายแล้วเวลาเปิดเกจไฟเนี่ยเราจะเปิดได้2ตัวพร้อมกันหมายความว่าไงคือเราจะกินลูกอมได้2ตัวนะครับผมประมาณนั้นนะโกงนะครับโอเคอาวุธนะครับที่อาวุธ skill ก่อนที่ควรใส่นะครับก็คือผมแนะนำเป็น skill ที่สุดท้ายนะครับหรือใครไม่มีก็ skill ไหนก็ได้เนาะแต่ว่าผมแนะนำเป็น skill สุดท้ายนะแล้วก็ skill รองสุดท้ายนะครับประมาณนี้นะครับส่วนอาวุธนะครับผมแนะนำนะครับควรจะเป็นชิ้นที่6นะถามว่าทำไมถึงต้องเป็นชิ้นที่6เพราะว่า ชิ้นที่6นี้นะครับคุณสมบัติก็คือเวลาที่เราโจมตีศัตรูเนี่ยเกจบาซาร่ามันจะขึ้นเร็วมากกว่าปกตินะเขาพูดง่ายๆครับคุณสมบัติของชิ้นที่6เนี่ยมันจะเด้งเกจถ้าไม่ตายไวนะครับโจมตีศัตรูเกจจะเด้งขึ้นเรื่อยๆมันจะมีอยู่2ชิ้นนะก็คือชิ้นที่2ใครมีชิ้นที่2ก็ใส่ชิ้นที่2ไปนะครับใครมีชิ้นที่6ก็ใส่ชิ้นที่6ไปนะครับมี2ชิ้นนะถามว่าทำไมผมถึงไม่ใส่ชิ้นนี้เพราะว่าอะไรครับตัวนี้มันจะทำให้คุณสมบัติก็คือมันจะทำให้ศัตรูเนี่ย มันแค่ combo นะคือคุณสมบัติก็คือเพิ่ม ยืดระยะเวลา combo ไปแค่นั้นเองนะไม่ได้ แนะนำเป็นศึกชิงเราต้องการใช้ท่าไม้ตายบ่อยขึ้นก็ต้องใส่เซตนี้นะครับ ปลอกแขนนะครับควรใส่เป็นชิ้นที่2นะครับใครไม่มีชิ้นที่2ก็ใส่ชิ้นไหนก็ได้ครับชิ้นที่2นี้นะครับก็คือคุณสมบัติก็คือเมื่อเราโดน damage จากศัตรูโจมตีเนี่ย เกจบอสล่ามันจะขึ้นเร็วมากก็พูดง่ายๆคือมันทำให้เราก็จะไป combo กับตัวเนี่ยอาวุธนะครับทำให้เราได้เกจเมื่อเราโดน damage ศัตรูปุ๊บเราโจมตีศัตรูอีกปุ๊บเนี่ยเกจทำอะไรก็จะขึ้นโคตรเร็วคูณ2ก็ไปอีกนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือเซตศึกชิงจับเวลานะครับ ชิ้นแรกที่ควรใส่นะครับสำหรับศึกชิงจับเวลาเนี่ยก็ควรจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือไอตัวอะไรเนี่ย นาฬิกานะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเราจบเราเล่นศึกชิงจับเวลาใช่ไหมจบหนึ่งด่านปุ๊บเนี่ยมันจะบวกมาให้10วิคือปกติก็คือด่านละ30วิใช่ไหมถ้าเราจบมันก็จะได้ประมาณด่านละ40วิก็คือทำให้เราเล่นง่ายขึ้นควรใส่แหละตัวนี้ ส่วนตัวที่2ที่ควรใส่ครับ ก็คือตัวนี้ไอเทมประจำตัวของรันมารุนะครับก็คือตัวนี้ เนี่ยเห็นนะเนี่ยเอาตัวนี้นี่คือลูกอมพิเศษเนี่ยถามว่าใส่เพื่ออะไรนะครับมันจะทำให้ตัวรันมารุเนี่ยเปิดเกียร์ไฟ3ต้นเกมได้ครับประมาณ45วิถ้าเล่นในด่านธรรมดาจะประมาณ1นาทีแต่เป็นศึกชิงจับเวลาจะประมาณ45นะครับก็คือการโกงนะนะครับนี่2ชิ้นนี้อย่าให้ขาดครับ3ชิ้นนี้เราจะใส่อะไรก็ได้แต่ว่าถ้าผมแนะนำครับถ้าผมจะแนะนำให้เพื่อนใส่เป็น damage ล้วนนะครับก็คือนี่ damage คูณ 1.5 ครับก็คือโจมตีศัตรูเนี่ยก็จะคูณขึ้นเรื่อยด้วย 1.5 ก็คือ damage แรงมากทำให้ตายแรงขึ้น 1.5 เท่าแล้วก็สุดท้ายครับควรจะเป็นตัวนี้ ไอตัวกระจกนะครับอันนี้ก็คือซื้อจากร้านค้านะถามว่าใส่เพื่ออะไรไหมว่าขวามือเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีไอตัวพลังโจมตีขึ้นถามว่ามันมีผลยังไงก็คือ อาวุธของเพื่อนเนี่ยตัวไหนที่โหดสุดเนี่ยสมมติว่า เพื่อนมีอาวุธตัวนี้ใช่ไหมเพื่อนมีอาวุธตัวนี้โหดสุดใช่ไหมถ้าเราใส่ตัวอื่นปุ๊บสมมติว่าเอ้ยชิ้นที่8ไม่เท่อะไรเงี้ยเราอยากใส่ชิ้นที่6ปุ๊บเราก็มาใส่ตัวกระจกเข้าไปนะครับมันจะทำให้ตัว เนี่ยมันจะดึงเอาความแข็งแกร่งของอาวุธที่โหดที่สุดในโกดังเนี่ยมาใส่ให้กับอาวุธที่เราสวมใส่ปัจจุบันพอเข้าใจไหมครับผมประมาณนี้ ก็คือใส่ไปตามผมเลยนี่ครับนี่ กระจกจะทำให้เราดึงศักยภาพของอาวุธที่โหดที่สุดในโกดังของเราออกมาให้กับอาวุธที่เราสวมใส่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้รับรองว่านี่คือเซตที่จะนำไปลงในศึกชิงจับเวลานั่นเองครับรับรองว่าโกงมาก และอย่างนี่ครับปึ๊บต่อไปครับเหมือนเดิมตัวต่อไปเนี่ยเราจะใส่อะไรก็ได้ครับผมก็แนะนำว่าเหมือนเดิมแหละเนี่ย มัน เขาเรียกว่าเมื่อจะใส่เป็นไม่เหมือนกันก็ได้นะได้หมด ใส่เป็นล้วนก็ได้ครับแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ใส่2ตัวเหมือนกันนะครับมันจะได้แสดงผลเหมือนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี่ นี่ไปเหมือนเดิมนะครับก็ตัวนี้นี่ทำแรงขึ้นปึ๊บแล้วก็กระจกเข้าไป ทำเพราะว่าอะไรมันจะทำเพราะว่าอาวุธชิ้นที่นี้ชิ้นที่6ของเราเนี่ยมันไม่แรงใช่ไหมแต่ว่าเราชอบคุณสมบัติของมันก็คือโจมตีศัตรูมันได้เกียรติบาซาร่าเยอะแต่ว่าเราต้องการความแรงด้วยก็ต้องใส่กระจกเข้าไปนะครับตามนี้เลย โอเคมา ก็ประมาณนี้ก็คือนี่คือเซตศึกชิงจับเวลานะครับที่ผมแนะนำแล้วก็นำควรจะเล่นตัวนี้แหละเพราะว่ามันโกงยังไงมาดูนะครับสมมติ ศึกชิงจับเวลาเนี่ยก็คือมีความโกงก็คือมันจะโถมเยอะมีระเบิดโถมคือด่าน16 16ใครที่เล่นศึกชิงจับเวลาก็จะรู้ว่า ด่าน16 16เนี่ยมันจะแบบมีตัวโถมมานี่เห็นไหมปุ๊บเนี่ย เราจะเปิดเกจไฟต้นเกมนะครับตัวนี้คือพูดง่ายๆว่าข้อดีคือยังไงก็คือทำให้เรานั้นไม่โดน damage ตอนต้นเกมไม่ว่าจะโดนแบบพวกระเบิดโถมมาหรือว่าพวกค้อนพวก skill อะไรต่างๆศัตรูเนี่ย เราจะทำให้เราเขาเรียกว่าไงมันจะไม่ตายนะครับคือเราให้เราตั้งหลักขึ้นเห็นไหมเราเอามา2ตัวมันดียังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่ามันดียังไงนะครับ ถ้าเรามา2ตัวเนี่ยคือโกงเหมือนเราเปิดเกจไฟ3เนี่ยประมาณเกือบ2นาทีนะครับเราตายตัวหนึ่งปุ๊บอีกตัวหนึ่งเข้ามาปุ๊บมันก็จะเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เอาเราดูนะครับผม ตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ก็คือฆ่าพวกตอนแรกเนี่ยจะไม่ยากมากตอนแรกก็คือเฉยๆครับ เฉยๆครับตอนแรกเฉยๆอยู่นะครับ ด่านนี้ไม่เท่าไหร่มันจะเริ่มยากขึ้นประมาณด่านที่20ขึ้นไปนะครับตอนนี้จะไม่ยากมากดูนะครับว่าเวลาจะขึ้นนะเมื่อกี้ขึ้นไหมประมาณ40วินะครับ อย่างที่ผมบอกไปแหละใส่ตัวนาฬิกาทำให้เวลาขึ้นไวด้วยเยอะขึ้นด่านนี้ก็ไม่ยากมากครับก็เปิดเกมไปธรรมดาโอเค แต่ว่าความโหดของศึกชิงจับเวลาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเนี่ยไอ้พวกหม้อนี่มันจะเยอะมากขึ้นนะเนี่ยให้ผมสังเกตนะนี่ไอ้หม้อนี้ครับเนี่ย ไอ้หม้อเวทมนต์เนี่ยมันจะเด้งเลือดศัตรูแล้วคือส่วนใหญ่ศึกชิงจับเวลามันจะเจอบ่อยมากนะครับคือ ธรรมดาจะไม่ค่อยเจอมากนะครับถือว่าศึกชิงจับเวลาเนี่ยได้อาวุธสุดยอดด้วยได้ทั้งเงิน1ล้านด้วยนะครับลืมบอกไว้ว่าศึกชิงจับเวลาเนี่ยได้เงิน1ล้านนะครับจบ โอเค มาดูกันนะผมเดี๋ยวตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับเฉยๆก่อน เปิดเกมไฟต้นเกมเห็นไหมว่าเรามารู้มันโกงครับเนี่ยเปิดเกมไฟต้นเกม45นาทีเพื่อต้องเอาให้คุ้มนะครับอย่าประมาทด้วยเวลาเล่นเนี่ยก็คือเก็บพยายามเก็บให้ได้นะครับ damage เราแรงอยู่แล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันดียังไงเวลาที่เราเอามา2ตัวนะครับมันจะดียังไง มาดูนะครับผม เจอบอสแล้วดูนะครับเนี่ย ดูนะเมื่อดูนะผมจะปล่อยให้ผมตายนะครับเดี๋ยวนะ คือข้อดีของรามารุคือเมื่อเราเลือดหมดหลอดนะครับมันจะไม่เหมือนยูคิมุระนะมันจะแบบว่าเด้งแล้วก็ตายใช่ตัวนี้ดูครับนี่ครับเนี่ยนี่ครับ ดูนะ ดูนะดูครับเลือดผมหมดหลอดนะแต่ว่าอมตะนะครับเป็นอมตะประมาณ45วินะครับนี่เห็นไหม นี่ครับดูนะครับโกงมากเอามาลงศึกชิงจับเวลาก็ได้นี่ดูนะครับเมื่อเราตายนะครับเมื่อเราตายปุ๊บดูนะเมื่อเราตายปุ๊บเนี่ยปุ๊บ เรามารู้อีกตัวหนึ่งที่เรามากอดมันจะเปิดเกจไฟเหมือนกันก็พูดง่ายๆว่ามันก็จะโกง ประมาณนั้นเห็นไหมคือมันโกงอย่างนี้เองนะครับประมาณนี้ โอเคเห็นไหมว่ามันโกงไหม บอกแล้วโกงจัดนะครับเนี่ยแล้วตัวนั้นก็คือจะ พอเราเริ่มด่านใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับมาอยู่ในโหมดของอะไรมันก็จะไม่ตายเนาะเห็นไหมมันก็เลยโลมาเรื่อยเก็บเลือดไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองครับ เห็นไหม พอเกตหมดปุ๊บตัวอื่นมาตัวนั้นมาอีกปุ๊บมันก็เปิดอีกครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ประมาณด่านที่ประมาณ95 96เนาะไปดูว่าจบแล้วได้อะไรบ้างได้ตังค์ไหมได้อาวุธหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวตัดไปเลย โอเคครับตอนนี้ก็ตัดมาแล้วครับที่ด่านที่95นะครับในโหมดศึกชิงจับเวลานะครับโดยใช้ตัวละครรันมารุนั่นเองนะตัดมาโคตรเร็วเลยนะครับโอเค95หมายความว่าถ้าเป็นศึกชิงจับเวลาเนี่ยมันก็จะมีพวก บอสเนี่ยเห็นไหมจะเก่งครับก็จะมีมันจะมีไหด้วยเหมือนที่ผมบอกนะครับ มันจะมีไหมี หัวหน้านี่ก็โคตรถึกเลย รู้ว่าจะตายป่ะเนี่ย ไม่น่าจะตายนะผมว่าเดี๋ยวผมตีนี่ก่อนตีไหก่อน มันอาจจะ โอเค เดี๋ยววะ ไม่น่ารอดเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเปิดเกจไฟละใจเย็นใจเย็น โอ้ไม่ไหวละโอเคโอเคมา เรือเราโลแล้วนะครับผมโอ้ไม่โดนว่ะ โอ้ตาย ไปครับนี่ครับ คือผมบอกไปว่าถ้าเราเอาตัวเกาะเหมือนตัวเดียวกันมาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะโกงหน่อยเห็นไหมว่ามันก็จะเขาเรียกว่า อีกตัวหนึ่งตายปุ๊บอีกตัวหนึ่งก็จะมาแทนเนี่ยครับก็คือพูดง่ายๆว่าเอารันมารุมา2ตัวเนี่ยมันก็จะโกงหน่อยก็คือผมแนะนำว่าควรจะเอามาสักคือถ้าเอามาปั๊มตังเนี่ยเอา2ตัวนี้มาเลยก็จบครับอย่าไปเอาพวกฮอนด้าก็ดีอยู่นะแต่ว่ามัน โดนโถมอย่างเงี้ยมันไม่ไหวที่ผมบอกไปครับโดนพวกระเบิดด่านที่66โถมเงี้ยมันสู้ไม่ได้นะครับ การที่เราเอาตัวคือแน่นอนครับว่าเล่นศึกชิงจับเวลาเนี่ยมันก็แน่นอนครับว่าเราจุดประเด็นเราคือหาเงินใช่ไหมเราไม่ได้มาหาอาวุธนะอาวุธก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ อ๋อโลแล้วโลแล้ว ต้องรีบกำจัดนะครับคือเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเสี่ยงตรงนี้แหละ ต้องรีบกำจัดหน่อย ตายยังตายยังเดี๋ยววะโอ้เอานี่กัน โอ้โหไอพวกนี้มันชอบหลบอ่ะ โอเคเลือดมาละ โอ้โห <laughs> ไปต้องเปิดเกจไฟแล้ว ไม่เปิดเกจไฟสู้ไม่ได้ครับไม่ต้องห่วงครับคือเรามีเกจไฟบวกกับตัวอีก2ตัวอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็แทบกากเลือดแล้ว คือก็โค้มากเหมือนกัน แต่ไม่ต้องห่วงครับตัวอีกเกาะเราเนี่ยมันก็เป็นลามารุเหมือนกันเมื่อเราตายเนี่ยมันไม่ต้องห่วงครับเราจะได้เปิดเหมือนกัน โอเค เราก็จะได้เกจไฟเหมือนกันแหละคือมันจะเปิดไอเทมประจำตัวมันก็จะแสดงผลนะครับก็คือเหมือนเราเปิดเกจไฟ3-2 นาทีนะครับเกือบ2 นาที โอเคมาแต่นี้ก็จะเบาๆหน่อยครับ ถ้าด่านเบาๆมันก็สู้สบายๆครับไม่ต้องห่วง อันนี้ตัวนี้ผมเป็น save เขาเรียกว่าไงเป็นตัวอีก save หนึ่งนะครับไม่ใช่ save หลัก save หลักเนี่ยมันจะตันหมดแล้วแหละนะครับ ตัวนี้เป็นแค่คือว่าผมได้หมดแล้วคือจะเล่นให้ดูว่าศึกชิงจับเวลาเนี่ยมันได้อาวุธสุดยอดไหมนะครับ โอเค โอ้ยไปไหนวะเนี่ย โอเค เห็นไหมครับเกจไฟหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเอาตัวนั้นมาดีกว่า โอเคตัวนี้เห็นไหมเปลี่ยนตัวปุ๊บมันก็กินแล้วอมเหมือนเดิม ถือว่าตัง900,000แล้วนะครับ อันนี้คือศึกชิงจับเวลา เนี่ยเจอ2ตัวนี้ก็จะลำบากหน่อย เนี่ย มันคือแข็งก็คือมันเริ่มแข็งแล้วเนี่ย ครับ เริ่มแข็งแล้ว เริ่มเอาไม่ลงแล้ว เราให้เขาตีดีกว่าวะ โอเค ว่าเราจะไม่ไหวละโอเค ถ้าแต่ผมบอกเนี่ยการใส่เซตมันไม่ใช่แค่เซต damage อย่างเดียวครับก็คือใส่พวกเพิ่ม ใส่อาวุธที่มันเพิ่มอะไรวะโจมตีมันได้เกียรติปัสสระด้วยนะครับตามที่ผมบอกแหละด่าน100ละมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างศึกชิง100ด่านนะครับ ได้อาวุธไหมเรามาดูกันเลยดีกว่า มาดูไปด้วยกันครับนี่ครับ ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับผมดูโอ้ยจะตายแล้วเดี๋ยววะ ดูตายตาย เนี่ยสู้เราไม่ได้หรอกครับเราเป็นอมตะอยู่แล้วครับเนี่ยนี่ ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับโอเคเห็นไหม เนี่ยเราเปลี่ยนตัวตอนที่เปิดเกียร์ไฟ3เนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวไม่ได้ครับอันนี้เห็น ไหมชนะ โอเค มาดูว่าศึกชิง100ด่านจะได้อะไรบ้างนะครับ หลักๆจับ100ด่านจับเวลานะ ได้เงิน1 ล้านครับเนี่ยเรากิน1 ล้าน ดูว่าได้อาวุธไหมนะครับ โอเค ปึ๊บ ตะ EXP จะไม่ได้เยอะนะครับมันก็จะได้แต่ตังค์เห็นไหมมันได้ประมาณได้ ล้านหนึ่งตีไปล้านหนึ่ง มาดูครับ นี่เหมือนกันครับ ได้ตังค์ประมาณ1 ล้านนะครับ ตังล้านหนึ่งนี่เป็น save เก่าผมนะครับเป็น save ตัวนี้ผม ได้อาวุธครับ ก็คือสรุปแล้วครับเล่นศึกชิงจับเวลาก็ได้อาวุธสุดยอดด้วยนะครับก็พูดง่ายๆคือแต่ผมไม่ได้ทำไม่เล่นนะหมายว่าไม่ได้นำให้มาหาอาวุธสุดยอดในด่านจับเวลาไปเล่นแบบธรรมดาดีกว่าครับตัวนี้คือไว้สลับปั๊มตังค์ครับ ตัวที่เหมาะสำหรับการปั๊มก็เหมือนที่ผมบอกไปครับตัวที่เหมาะจริงๆควรจะเป็น มันควรจะเป็นตัวรันมารุนะครับเนี่ยคือเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแหละ เนี่ยคือรันมารุนะรันมารุจะเป็นตัวละครที่ผมบอกไปแหละว่าพวกไอ้ฮอนด้าเนี่ยมันก็เหมาะนะพวกมุซาชิก็เหมาะเหมือนกันแต่ว่ามุซาชิเนี่ยมันเวลาที่เราโดนโถมใช่ไหมมันดันจับเวลาเนี่ยมันจะมีพวกระเบิดอะไรเงี้ยโถมมาใช่ไหมครับคือมันยังไงก็ไม่รอดนะครับคือโดนโถมโดนกล่องข้าวบ้างมันก็มีหลายคือว่าไงคือศึกชิงจับเวลาเนี่ยมันจะยากกว่าแบบธรรมดานะครับแบบศึกชิงธรรมดา100ด่านเนาะ ก็แนะนำว่าควรจะเอามาเล่นคือถ้าเอาหาปั๊มตังก็รันมารุ2ตัวไปเลยเลือกได้2ตัวนะครับเลือกซ้ำได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนครับในการหาเงินไม่ต้องแบบไปเขาเรียกว่าไม่ต้องไปเล่นในด่านนะมัน ใช้เวลานานนะครับถ้าเราเล่นศึกชิงจับเวลามันจะไวกว่าเนาะ แต่ว่าใน นะครับก็คือเซตติดตามที่ผมบอกแหละใส่ตัวไอตัวอะไรอะ ไอนาฬิกาเพิ่ม10วินะครับก็คือประมาณนี้นะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจคนทำคลิปแล้วกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ